สวัสดีค่ะ มาพบกับ EMae World โลกของ EMae Channel นะคะ วันนี้ก็จะมา WFH กันก็คือ Work from home นะคะ ก็มาดูตารางงานกันก่อนนะคะ อีแม่ก็จะมีสมุดบันทึกอยู่หนึ่งเล่มนะคะ เป็นปี 2020 เนาะ ก็จะใช้ปีละเล่ม แล้วก็ด้านในก็จะมี planner นะคะ มาดู เดือนแอปที่เพิ่งผ่านไปนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามันก็จะมีวาดเป็นรูปถ้วยๆนะคะ ก็คือ วันที่แม่กินชานะคะ ก็คือเป็นชาดีท็อกซ์นะคะ ก็มาดูเดือนเมษกันนะคะ ก็จะมีตารางอยู่ 3 วัน วันที่ 4 วันจันทร์หน้าก็จะเป็นวันหยุดนะคะ แล้วก็วันที่ 5 แม่ต้องเข้าไปทำรับงานนะคะ แล้วก็ต้องทำงานส่งวันที่ 7 นะคะ ก็มีเวลาทำงานอยู่ 1 วันนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำงานกันไปเลย ก็งานของอีแม่ที่ส่งทางไลน์นะคะ ก็จะโหลดมาไว้ใน ไม่ใช่สิ ก็จะ forward มาไว้ที่เมลของตัวเองนะคะ แล้วก็จะมาโหลดออกมาใช้นะคะ เพราะว่าถ้าทิ้งไฟล์งานไว้ในไลน์เนี่ย พอหมดอายุของไฟล์นะคะ เราก็จะโหลดไม่ได้เนาะ ก็จะมี 2 ไฟล์ที่อีแม่โหลดมาใช้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นใบงานที่เราจะต้องทำส่งในวันที่ 7 นี้นะคะ ก็ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของไฟล์ที่โหลดมาซึ่งเราจะต้อง มาทำเป็นของตัวเองนะคะ ตอนนี้ วิชาต่างๆก็ยัง ไม่มี textbook ใดๆเลยนะคะ ก็ คือ งานที่เรารับผิดชอบนะคะ ก็คือมีวิชาที่เราต้องรับผิดชอบอยู่ 2 วิชานะคะ ก็จะเป็น English for Communication แล้วก็ Communicative English นะคะ ซึ่งเราก็จะต้องมาออกแบบนะคะ เป็นอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า กำหนดหน่วยการเรียนรู้นะคะ ที่เราจะต้องทำออกมาในหนึ่งภาคการศึกษาก่อนนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะโหลด ไฟล์งานต่างๆนะคะ ลงไว้นะคะ เซฟใน Word ของตัวเอง ก็การทำงานออนไลน์ก็คือสิ่งที่สะดวกแล้วก็ save ตัวเองที่สุดแล้วนะคะณตอนนี้ ก็เดี๋ยวอีแม่จะโหลดงานเก็บนะคะไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็จะทำงานยาวๆไป วันนี้กินกาแฟไปแล้วเรียบร้อยโดบแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็นี่คือการทำงาน Work from home ของอีแม่นะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่อง EMae World โลกของอีแม่ด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้อีแม่ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย